สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 24 สิงหาปี 65 นะครับสำหรับวันนี้ผมได้ติดตามการประชุม ของสสนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 66 นะครับ สำหรับ การพิจารณาได้สิ้นสุดลงตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมได้ทำเป็น 3 ตอนแล้วครับตอนนี้เป็นตอนที่ 4 ตอนที่ 4 นี้ ก็จะต่อจากคราวที่แล้วซึ่งเป็นมาตรา 15 นะครับ ก็จะมีมาตรา 16 17 18 มาเรื่อยนะครับจนมาถึงมาตรา 40 ทั้งหมดนะก็จะเป็นงบประมาณ รายจ่ายตามกระทรวงต่างๆตอนท้ายๆก็จะเป็นเรื่องของแผนงานบูรณาการแผนงาน ของบุคลากรภาครัฐเงินทุนหมุนเวียน บริหารจัดการหนี้ภาครัฐนะครับจนมาตรา 40 ก็จบไปนะครับเมื่อคืนก็ผ่านไปแล้วก็จะส่งให้สส จะส่งให้สวครับอีกประมาณ 20 วันนะครับเพื่อพิจารณาแล้วทูลเกล้าออกเป็นกฎหมายแล้วก็เป็น งบประมาณรายจ่ายประจำปีที่สำคัญนะครับเพราะว่า งบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยมันจะไปขับเคลื่อนการทำงานของภาครัฐไปถึงภาคเอกชนไปถึงประชาชนนะครับเราจะได้ มีส่วนในการใช้งบประมาณด้วยนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ วันนี้ ผมได้นำในเรื่องของรายละเอียด ที่เป็นมุมมองต่างๆนะครับ เล็กๆน้อยๆมาพูดหลังจากที่พิจารณาเสร็จไปแล้วนะครับผมก็จะนำเรื่องของการพิจารณาในแต่ละมาตราซึ่งเขามีการพิจารณากันก็จะมีคณะกรรมาธิการมีสส ผู้สงวนความเห็นผู้สงวนคำแปรยติเนี่ยได้อภิปรายผมจะเอาช็อตสำคัญเช่น คณะกรรมาธิการก็จะมีอย่างเช่นไอติมเนี่ยครับที่ผมรู้จักของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะพูดดีก็จะมี แผ่น PowerPoint ขึ้นด้วยนะครับเป็นรายละเอียดอะไรที่สำคัญที่เราแบบยังไม่รู้เขาไปค้นคว้าอะไรพวกนี้มานะครับ ก็จะมีสสพรรคก้าวไกลสสพรรคพลังประชารัฐและสสพรรคร่วมรัฐบาลพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยโดยเฉพาะที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นสสที่มีอายุน้อยๆเด็กๆนะครับจบด็อกเตอร์มั่งจบปริญญาโทมั่งจบเมืองนอกมั่งอยู่ในไทยบ้างนะครับที่เก่งๆนะครับเป็นผู้หญิงเด็กๆนะครับ ผู้หญิงผู้ชายก็มีนะครับเด็กๆเนี่ยท่านสสแต่ละท่านมีความรู้ความสามารถที่ผม นั่งฟังอยู่นะครับถ้าผมไปได้ รายละเอียดนะนั่งฟังอีกครั้งหนึ่งถ้าไปเจอผมก็จะเอามาพูดนะครับเพราะว่าเป็น เรื่องสำคัญที่ อย่างผมเป็นนักกฎหมายหรือจะเป็นนักรัฐศาสตร์เป็นหมอเป็น อาชีพอะไรต่างๆนะครับหรือจะเป็นลูกจ้างเป็นอะไรผมว่าฟังไว้ก็ดีนะว่าตัวผมเนี่ยไปทำงานอยู่หลังบัลลังก์มาตอนนั้น ทำหน้าที่ประสานงาน นะครับได้ไปฟังเรื่องพวกนี้นะครับ มันทำให้เราแบบรู้นะครับแล้วเราก็เรียนกฎหมายด้วยนะครับพอเรารู้แล้วเราไปทำงานกระทรวงก็เป็นฝ่ายบริหารอีกรู้เรื่องฝ่ายนิติบัญญัติรู้เรื่องฝ่ายบริหารพอออกมาผมไปทำงานศาล ไปทำงานที่เกี่ยวกับนิติกรไปขึ้นศาลนะครับ ไปทำงานเอกชนนะครับก็ได้รู้เรื่องของพวกนี้ทำให้เราว่าเอ๊ะ เราน่าจะมาทำคลิปพวกนี้แล้วก็มาพูดอธิบายให้คนทั่วไปฟังก็จะได้เข้าใจในแบบบูรณาการนะครับส่วนในเรื่องของงบประมาณเนี่ยนะครับงบประมาณรายจ่ายเนี่ยของปีนี้ 3.185 ก็คือ 3,185,000 ล้านล้านบาทนะครับถือว่าเป็นงบประมาณที่มากนะครับเขามีการพิจารณาในวาระแรกตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนายนนะครับขณะนั้นก็เป็นเรื่องของคณะกรรมาธิการที่พิจารณา ต่อจากนั้นนะครับพอพิจารณาเสร็จก็มาเข้าในวาระ 2-3 นะครับมีพิจารณาทั้งหมด5วันตอนแรกก็ตั้งไว้ว่าแค่3วันแต่ไม่เสร็จก็5วันนะครับสุดท้ายก็เสร็จนะครับงบประมาณปีนี้ถือว่าเป็น 17.7% ของ GDP นะครับก็ถือว่ามากนะครับเพิ่มขึ้นจากปีแล้วนี่ คือเพิ่มขึ้นจากปีแล้วเนี่ยประมาณ 85,000 ล้านนะครับคือ 2.7% ของ GDP นะโดยรัฐบาลเนี่ย ประมาณการนะครับคือประมาณการว่าจะมีรายได้ 2.49 ล้านล้านบาทคือแค่ 13 ของ GDP นะ 13% ของ GDP ก็ถือว่า เป็นรายได้ที่ต่ำกว่าการ งบประมาณที่ใช้นะครับถือว่าก็เรียกว่าขาดดุลนะครับส่วน การขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเป็น ที่ผมดูนะครับประมาณ 3% บวกลบเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนตอนที่เข้าคณะกรรมาธิการนี่ก็มีการปรับลดนะครับก็คือปรับลดก็คือ 7.6 ล้าน นะครับคือ กระทรวงที่ลดมากที่สุดก็เป็นกระทรวงกลาโหมนะครับ 2,778 ล้านนะครับ ส่วนอันที่2องค์กรที่2เป็นองค์กรส่วนท้องถิ่นคือ742ล้านอันนี้ปรับลดลงนะครับแล้วก็มากระทรวงศึกษาเป็นกระทรวงที่3 737นะครับอันนี้เป็น3ลำดับแรกที่ปรับลด มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ เอาเรื่อง ที่ เขาประชุม สรุปเพียงเท่านี้นะครับแต่จะมีตอนที่5ที่6ที่7ก็จะนำเรื่องรายละเอียดในเรื่องของงบประมาณถือว่าเป็นซีรีส์ของงบประมาณยาวๆอาจจะเรื่องกฎหมายที่มาเกี่ยวข้องกฎหมายการคลังกฎหมายต่างๆและ มีเรื่องของ งบประมาณที่เขา จัดเก็บเนี่ยรายได้เนี่ยมาจากอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นมาจากภาษีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะไปหาข้อมูลมาอธิบายส่วนในคลิป ต่อๆไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของผู้นำ ในศตวรรษที่ 21 เรียกว่าเป็น Super Leadership เนี่ยผมไปรวบรวม ข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวจะนำมาพูดขอให้เข้ามา ฟังนะครับ เรื่องของผู้นำเรื่องแรกนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ อะไรหลายอย่างนะครับ แต่เรื่องผู้นำเนี่ยกะว่าตอนนี้กำลังร่างเขียนบทพูดอยู่ครับ เพราะว่าผู้นำในสมัยใหม่เนี่ยมันจะเผชิญกับปัญหา disruption นะครับ เรื่องของภัยคุกคามต่างๆนะครับ แล้วก็จะไป หาข้อมูลในเรื่องของภัยคุกคามต่างๆมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอให้ติดตามนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากใน ช่วงปัจจุบันที่จะต้องมีผู้นำที่เข้มแข็ง ผู้นำที่สามารถนำพาประเทศนำพาองค์กรเนี่ยผ่าน ไปได้ในช่วงนี้นะครับ เพราะช่วงนี้มีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยครับ เป็นเขาเรียกปัญหาพวกนี้มันเป็นภัยคุกคามนะครับ ภัยคุกคาม ซึ่งไม่ใช่ภัยคุกคามแบบสงครามเป็นภัยคุกคามแบบใหม่นะครับ ก็ขอให้ติดตามแล้วกันครับ ขอบคุณมากนะครับ